สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ หลังจากแม่กาวหยุดไปหลายวันเลยนะคะ เกือบอาทิตย์เลยนะคะแม่กาวไปพาเด็กๆไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ มาค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดนะคะ แบบไม่มีอุปกรณ์นะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันกันนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ มาค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันค่ะ หลังจากหยุดไปหลายวันเลยนะคะ วอร์มร่างกายก่อนเลยนะคะไปค่ะ มีเด็กโยกตามแม่ด้วยนะคะ ออกกำลังกายไปพร้อมแม่นะคะ เบาๆค่ะ คาร์ดิโอเบาๆกันนะคะ สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ แม่กาก็ ท่าเดิมๆแล้วค่ะทำวนไปนะคะ ขี้เกียจเหมือนกันนะคะ หลังจากหยุดไปหลายวันนะคะ มาขยับไขมันกันค่ะ ใครพอมีเวลานะคะ มิริยากินนมค่ะ น้องลิลลี่ก็อยากให้อุ้ม อยากให้อุ้มไปด้วยค่ะ ทำไปด้วย ติดมือค่ะ แม่ค่ะ อุ้มไปด้วยทำไปด้วยนะคะ พอได้ขยับไขมันนะคะ แม่ลูกอ่อนนะคะเนาะ แม่อยากออกกำลังกายลูกก็ ต้องเลี้ยงนะคะ ทำควบคู่กันไปค่ะ หลังจากหยุดไปหลายวันนะคะ ขี้เกียจเหมือนกันล่ะค่ะ แต่สักนิดนะคะเนาะพอได้เบิร์นนะคะ กินนมอยู่ค่ะกินยา แม่กาวพาเด็กๆไปเที่ยวต่างจังหวัดมาค่ะ ไป6 วันค่ะ ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ เริ่มกลับมาทำออกกำลังกายใหม่นะคะ หลับแล้วค่ะหิวนอนนะคะ วันนี้น้องลิลลี่ก็10 เดือนแล้วค่ะ10 เดือนแล้วค่ะแต่ก็ตัวเล็กเหมือนเดิมค่ะ10 เดือน หลับแล้วค่ะ น้องหลับค่ะ น้องหิวนอนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่กาว พาน้องลิลลี่ไปนอนก่อนนะคะเดี๋ยวแม่กาวมาออกใหม่นะคะเนาะ หลับแล้วค่ะ หิวนอนค่ะหลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ